สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้อง หลังจากที่ตะเว็นตกดินเนาะ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่ง เริ่มค่ำเริ่มมืดตั้งแต่ 5 โมงครึ่งเนาะ แต่ละมื้อก็แดดแดด อากาศร้อนมา 3-4 มื้อแล้ว แดดจนว่าค่ำ แดดจนว่าตะเว็นตกดิน พระจันทร์กำลังขึ้นพี่น้องจ๋า หลังจากที่ลอยกระทงผ่านไปเมื่อคืนเนาะ มื้อนี้ก็ยังพระจันทร์เต็มดวงอยู่เด้ หั้นก็เริ่มขึ้น เพียงปลายไม้แล้ว แจ้งคักแจ้งแน่ บ้านบ่าวหมีเอิ้นว่าเดือนแจ้งเนาะ พระจันทร์เต็มดวง อากาศก็เงียบ บ่ลมบ่หนาวพี่น้องเนาะ กลางเว็นก็ค่อนข้างร้อนจัด แต่ว่าค่ำมาก็เย็นหน่อยหนึ่ง ดูพระจันทร์กำลังขึ้น แต่ว่าทางนี้พากันกินข้าวแล้ว จักได้หยังกินแลงนี่ ได้อะไรกินจ๊ะ
สบายดี กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ก้อยปลาจ้า
เมนูก้อยปลาอีกแล้ว
ก้อยปลา
ก้อยปลาดิบพี่น้อง ทั้งดิบทั้งสุก ปลาแม่น้ำโขงเนาะ ปลาเพี้ย บ้านเฮาเอิ้นว่าปลาเพี้ย คนอีสานเขาก็เอิ้นปลาเพี้ย ปลาเพี้ยหรือปลาอีตุ คนไทยเขาเอิ้นปลากา แม่นบ่ ตัวดำๆ
แม่ทุกอย่างทุก
เอาบ่ถ้วยนะ
เมนูก้อยปลาพะสันว่า นี่พี่น้อง ก้อยใส่มะกอกเนาะ
ก้อยก็มาติดหมู่เสือ
อันนี้ก้อยปลาดิบใส่มะกอก เนื้อปลาเขาสั่นคั่นส้มมะกอกพี่น้อง
ตำถั่วแม่มันบนขึ้น
ในบุญที่บ่ถึงบ่แบ่ง
อันนี้แกงเห็ดบด
เออ เหยื่อรสยา
อันนี้ก้อยปลาสุกเอาไปคั่ว อันนี้ก็ต้ม คุณยายกินตำหมักถั่ว
ตำหมักถั่ว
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 แกงเห็ดบดเจ้าเดแม่บอกบ่
เห็ดหมกเวลาปลาเบิด
แกงใส่น้ำส้มเหรอ กินอิ่มเลย
ใจนะคะ
มาท่านผู้ชมกินข้าว
ได้มา มันส้มบ่ ปกติมันส้มอยู่
เพิ่นเอาไปนำบักหอย บักหอยนี่ กินอยู่พุ่นแล้ว
มันส้ม มันส้มบ่
กินกับผักสดๆ
มากินอะไรมา
ขนาดเจ้าสวยยังเย็นเลย
สิมอก็ใช้ก็กินข้าวแลงแล้วว่าซั่นว่า
เอามากินที่ไว้ แม่เอาถ้วยตัวนี้ออกมา มาตักนี่
เอิ้นมากินข้าวแลงนำก็บ่มา ย่านเสียเวลาเล่นเกม กลางเว็นก็ไปแกงเบ็ด จนค่ำจั่งได้มา
เองลงไป ลงหัวนี่ลงไปไผงมๆ
เขาไปตั้งแต่เช้า จนค่ำ
แค่น้ำตาลแค่ท้ายลงไปลงมา
ค่ำไปนำ
เข้ามา
มีแต่คน
มาเอื้อยเด้อ
จนค่ำไปมา
จกเอาหนูเว้ย มากินแล้ว
หมอได้สองตัวได้หมอเขาจะซื้อเบ็ดมาทำปูมือ
โอ้ย ก็ได้ไป
ได้สองโตไปเป็นอาทิตย์แล้ว หั้นก็ได้ปลาสองโต
บ่ มันรอบ มันบ่คือของเขา เขามันรอบย่นมันแกงมันบ่อัน
ไปซื้อเหยื่อมาใหม่เลยเด้ ไปซื้อหยากอย่าง
ไผบ่ใหม่บ่สุปี
เอาตัวสีเขียวอ่อน
มาอุ่น มาอุ่นนะมันไปแกงมือนะน้องทอนไปในสี่หักตัวโอ้มันตัวนี้
นี่เป็นมันเอาเบิดเลยแม่ใหญ่มาหั่น
ตัวใหญ่สิว่าเขาใส่บ่ได้ลูก
บักเทินมันสิไปกรุงเทพฯ บ่ได้เอาดื่มหรอกมันแกงเบิด
เมนูอาหารเย็นวันนี้
ปลาเนี่ยอยู่เนี่ย
ปลาอีกแล้ว พากันไปงมปลาเข็งมาน่ะ
มันสิลงก่อน
ขังไว้ในไหหั่นล่ะ
การไปรอดมันก็เสียเมียไปนะ มันไปเฮ็ดงานทานงานเลี้ยงงัว ทานงานเลี้ยงงัวเลี้ยงหมู หาเลี้ยงหมู บ่ได้งานเลี้ยงหมูแล้วเสียเมียแล้ว
วางไว้จะมาไปถึง
เขาลงไปนะ
เหลือไอ้เนาะลงไป
แซ่บดอกกัน
เขาคือฮ้อนซะ
หัวเขามันก็สวยเนาะ
เอาบ่วงมาจะขุด
เพื่อบ่ใครร้านไว้
คุณยายน่ะกินตำหมักถั่ว แล้วบ่กินปลานำเขา
มันก็สวยหวังสิมาเขา อ้าว ขึ้นมาเมื่อไปเนาะกะค่ะ
แล้วเลยหมด ก้นแน่นแคมมันนั้นล่ะบ่าว ก้นลงทำเพียงแอะนะ มันเป็นบ่อนปลาอยู่ มันเลิกไว้ โละคัน
บัดแล้วก็เลย โอ้ย ยังเอาคันมันเลยแหละนะ
คันไปเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ เด็กปลา
เอาไปเฮ็ดให้มันเป็นจุกลูก
ต้มมันเป็นจุกลูกมันน่ะ อ้าว
เย็นได้จ้อย
โละคัน
บอกเลยโห
เย็นความ
แมคโครเข้ามาอย่างว่า เอาเป็ดเอาไก่ให้เขาให้เขาขวดให้บ่วงหนึ่งเลาะคัน มันต้องลูกบนป่าอยู่ น้ำแดดๆ มันก็ลงน้ำเลิกอยู่นะ มันฮ้อน
กลางเว็นแดด แดดโพดโพว่าแดดโพดโพว่าฮ้อน
เริ่มฮ้อนแล้วเนาะ
แดดจน 5 โมง พอ 5 โมงกว่า เพราะว่าตะเว็นตกหัวมืด
เขาบ่เห็นมาขายกะแลมเนาะ
เอาปิ้งปลา
ตู้ก็มีขายกะแลม
ปิ้งปลามาแล้ว
เอากะแลมไปขาย
เขายังบ่ทันแล้วเวียก
ดีเอาอยู่
เจอโทรมาถาม
ถามว่าวันจันทร์
บอก
เอาบ่วงมา
ไว้
มันฮ้อนค่ะ
เจอโทรเกี่ยวโทรมาถามทางยังบ่ทันได้บอกมันบอกว่า
อุ่นๆ แล้วเป่า เป่า เป่าแบบนั้นเป่า
อ๋อ ไม่ใหญ่
รถหายแม่ มันฮ้อนก็ยังว่า
เมื่อเช้าเรา
สะออกให้ว่า สะ สะออกมา
ปิ้งบ่เพี้ยมันก็
กะ
สะเบิดแล้ว
กะย่าแล้วเราอยากปิ้งให้ก็ปิ้งให้แล้ว แต่ว่า
อยากกะ
ปลาน้อยขึ้นมื้อนี้นะ บ่ได้ซื้อแฮที งมเอาแถวคุ้มนะ ถ้ามันซื้อแฮทีนี่ได้ปลาน้อย ปลาสามช่องนี่มัน
พี่เขาบอกเราเพื่อนว่ากลางอะไรบอกกัน
ทำกันแล้ว
กลางอะไร
เห็นเขาไล่มองแซวแซวอยู่ปลาน้อยขึ้นปลาโต
ลองนับเบิ่ง
ไปไหนเลย
อันก็ซื้อที่บนเสื้ออันก็ซื้อ 11 บ่ซ้ำ
อากาศฮ้อน บ่หนาวแล้ว
เมื่อมาเลยฮ้อนเหือแตะเหือแตะเอา
เอาบ่ได้เปิดแอร์บ่ยาย
คือช่วงที่หนาวเฮิงแบบหนาวแล้ว
บ่หนาวเลย
เออ เอาเห็นน้ำแอร์ย่อย แม่ว่าห้องอำลานะ เขาบ่ได้เปิดแอร์ก็น้ำย่อยชะๆ อยู่ชู จักมันเป็นอิหยังเพิ่นว่า บ่เปิดมันก็สิย่อยแต่เจียวแล้วนอนอยู่นะหั่นนะ
ใจอยู่ไหน
เออ
ไปนอน
เจ๊เจี๊ยบ แล้วบ่ได้ไปกินน้ำเขาแล้วนอนในห้อง
เดี๋ยวละเมอ
บ่เมื่อคืนนี่นะ แล้วว่าแอร์เขาบ่เปิดก็น้ำมันย่อยแล้วว่ะ
เฮ้ย ตัวนี้คือบ่ได้ย่อยค่ะ
บ่ได้เปิดแฮง
เออ ตัวนี้บ่ได้ย่อยเลยเนาะ
ย่อยอยู่
เนาะ แล้วบ่เอาแฮง
เปิดก็ย่อย มันบ่ย่อยได้
บ่เปิดอันแฮงนะ นี่ไงตรงนั้น บักคำก็มาจีบมาทำ โอ้ย จังแม่นหยัง
นอนในคืนหนึ่งงมหาบักคำบ่เห็น
โอ้
สิไปฮอดไอ้ลอยเลย
เอาเมื่อคืนนี่พากันนอนห้องคุณยายเบิด
บักคำไปชักบ้านกูอีก ผ้าห่มกับหมอนก็มาดึงเอาของกูไปอีก
ผ้าห่มนะของมันนะ มันจะเอาไปเต็งไว้แล้วดึงของหมู่
ยังไงเรานอน
มันก็ไปดึงเอาคืน มึงเอาหมอนกูไปว่ะ
นอนในคืนหนึ่งแล้วลืม งมหาเพิ่นมาจากตุ้มผ้าห่มให้เพิ่น
เพิ่นหมอนหมุนตัวลุ่ม เฮาดึงเอาตัวเทิง เอ้า เอาหมอนกูไป
หมอนนี่อยู่เลย
มื้อนี้สิไปนอนแม่ใหญ่บ่
มีสองอัน แนมเบิ่งจักสิเอาตัวใด
เอากามาก้าย ห้วยลุกมาเบิ่งเลยบุญมาแก้มไปนะว่ามึง
แม่มื้อแลง
ให้มันนอนขอกัน
ถ้าลูกมานะบอกมันว่ายับไปใช้นะ มันยับได้ มันบ่ดูมือนะ ทำยับไปหาไปนี่ ทำยับ มันบ่ดูมือนะ
ให้มันนอนขอ
แม่มื้อแลงแม่แก้มันเอาไว้นอกห้องนี่แม่ คือปิดบ่หนึ่งหัวบ่หนึ่ง
เดี๋ยวทั่วเงินอยู่เปิดมัน
เพราะว่าคันมันไปนอนขอมาใคร
โอ้ มันน่ะมันจะไปเต็งไว้ ไปหนีบไว้ ไปดึงเอาของผู้อื่น
มีไก่อีบุญอีลอย
เดี๋ยวอะไรไปต่อได้จอยไม่จะ
มื้อแลงไปนอนแม่ใหญ่บ่
ป้าไปนอนนำข่อยอยู่
จะไปแล้ว
โมหะ
เดี๋ยวไปแล้ว
นอนลงที่เมยลงที่นอนแล้ว
พวงกันอย่ามาใกล้กัน แสดงว่าเขาสิเตะกัน
เพิ่นน่ะได้มีแต่ขวงหาหมู่น่ะนอนเหยียดแกเด้คนน่ะจัง
เปิดแอร์จักองศาจังว่าคุณยายว่าฮ้อน
นอนของเด้อ
ก็นอน นอนใต้ถ้ำนะระวัง
เปิด 27 องศาน่ะ
มันได้นอนกลางห้องกะถีบเจ้าไอ้มือตก
คันอากาศมันฮ้อนก็ปรับลง
เมื่อมาลง
คันมันหนาวก็ปรับขึ้น
มึงอยากกับกูบ่ มึงอยากกับกูบ่ กัดอยากกวนๆ แล้วมันปั่นจ่อบัด
มันก็เว้าคือกัน เวลาเราไปเปิดประตูนะ จะเอียง ยามกลางคืนนั้นพวกนี้นะ
นอนเว้า
อีพ่อมันเอ็ดปะ อีพ่อกับปะ
เออ พ่อนั่นระวังกูยันสุดวันต้อย ของตัวว่า มึงอยากกับกูบ่ มึงอยากกับกูบ่ มึงเก่งบ่ ไปกัดแก้วก่อนก่อน มึงปั่นมึงตีเขากูตายจนแล้ว
มันเป็นแบบนี้คือเขาไปปลูกมันยังบ่เฒ่านะ
งมเบิ่งเว้นคนเฮาก็ได้ค่ะ
แซ่บอยู่บ่คุณยาย
แซ่บ
ตำบักถั่วปิ้งปลา
ตำบักถั่วก็หลอกแหละมันเลือก
ไปสิกินน้ำเนาะ ของเขาบ่ได้อยากตำบักถั่ว
คืนแล้วก็ตำถั่วได้เมื่อคืนนะบ่แม่เฒ่า
ตำอยู่ผู้ยามเรากินข้าวนะ
แล้วมักตำบักถั่ว
บ่แซ่บตำถั่ว
จนบ่ายโมงปลายยังได้กินข้าวเที่ยงกับเชิญ หิวข้าวจนสั้น
เอาจะขึ้นนานแบบไหน
ปลาตัวบอกกระทงไหลไหลลีล้อต่อต่อต่อกันบ่เบิดจักเทื่อ
หลาย
มาตั้งแต่สะหวันนะเขต
ขายของ
ใช่แล้ว มุกดาหาร นครพนม
หลายบาท
พวกมาจากลูกเขาจะไปหาเขตนั่น
เขาลูกเจ้าของ
เขาลอยลงคลอง
บัดตอนบ่ายมาน่ะน้ำมาไวอีหลีบอกกับเชิญ เชิญเขื่อนแตกบ่จักว่าน้ำคือไวแท้ แห้งมาแห้งมาโหลยังก็ไหลมัน
หลายแต่กระทงแล้วเงินเขาเก็บเอาแล้วเลย
คือเหงาเลยเนาะ
เขาสิกะลงน้ำคลอง
เตียงทำเอาพักไปเขา
เขาขี่เฮืออะไรเหรอ
น้ำขึ้นไวอีหลีได้บ่
เขาน่ะไปยืนถ่ายในตะพังนะ เขาเอาเงินแล้วเขาก็ปล่อยให้ เก็บเงินน่ะ
แม่บอกจะเอาออกหาเจ้า
อำมาลาน่ะเพิ่นนั่งอัน
เฮ็ดนี่
อยู่ผู้เดียว เพิ่นอยู่บ้านสวนพุ้นน่ะ
เพิ่นให้เฮาไป
บ่มีหมู่ หมู่เมือเบิดแล้ว เจ๊เจี๊ยบก็เมือแล้ว
นั่งจิบผู้เดียวบ่
นางนั่งจิบผู้เดียวอยู่หน้าบ้านสวนแต่เว็นพุ้น จักนางได้อารมณ์หยังบุ มีผู้ใดถืกเลขถืกหวยเนี่ยพี่น้อง วันนี้หวยออก
ออก 221 กับ 38
221 น้องแอน
อำมาลาบอกเลยว่าซื้อ 21 กับ 22 เลยเราบอกเลย
บ่ได้ยิน
เลขลาวก็ออก เลขลาวก็ออก 61
เราซื้อ 21 มันออก 22 บ่
221 มันออก
เออ 21 เราซื้อ 22 มันออก 21
ซื้อนกแก้ว น้องแอน
ตับแตกซื้อเลขเลย
ได้ยินแล้วว่า
เพิ่นย่างมาก่อยเช้านี่กู้อ้อยให้มาถามเลขบ่ได้
เขาตายมาเช้านี้เราว่าซื้อได้ 21 กับ 22 แล้ว
ถ้ามันถูกมันเหาะมันรู้แล้ว
เลขลาวน่ะก็ออก 61 ไหน
แสดงว่ามันบ่ถืกบ่จักยาย จังมันไปนั่งกินผู้เดียวอยู่
ถ้ามันถืก โอ้ย มันถืกซื้อละ
เออ ออกมา ออก
รู้ว่าแม่อำมาลา
เอาตัวพี่มันจะขึ้นหรอ
ยายจักว่ามันเงียบกินบ่จัก
จัก
มันคือไปนั่งกินผู้เดียวแต่เว็นพุ้น มันถืกเลขบ่
จักว่าเราถืกแบบนี้
คันถืกแล้วโหเลย แล้วบ่มีเงียบ บ่เคยเงียบจักเทื่อดอก คันเราถืกเลขนะ
คุณยายบอกคันอำมาลามันถืกเลขนะ มันบ่ได้เคยเงียบแล้วว่า มันแหกปากฮ้องลั่นแล้วแล้วว่า
แหกแล้วเฮ้ย
อันนี้มันเงียบๆ แสดงมันบ่ถืกแล้วว่า
บ่ถืกก็นั่งซึมเศร้าอยู่คนเดียว
เอานี่สวยเราบอกซื้อมาซื้อ
ไปนั่งซึมเศร้าผู้เดียวแล้วเดี๋ยวนี้จะนอน
ไม่ค่อยกินเลย เอามาให้กินก่อน
กินไปก่อนมาห้อยบ่ เบิ่งไว้ปากมันบ่กิน
เออ มันกิน มันกินยากนะเจ้า
ปาก
คันอยากได้ปลาเข็งมาเอาเด้อยายรุ่นนี้ให้ ได้หลายเติบ
เอาเบิดละ
แบ่งให้พรชัยยัง เอาข้างหนึ่ง ยังอีกข้างหนึ่งอะ คันสิซาพยายามมันค่ำ
มาขามน้องแล้ว
ยัง
มันมาใส่กบ
ห้องมัน มันตื้น
ใส่ตุ้ม
ย่านนกกินเบิดก็เลยไปซาเอา มันก็บ่ได้หลายดอกน้ำนะ
น้ำขอน่ะใส่ตุ้ม
มื้ออื่นว่าสิไปซาไปงมอีกรอบ ได้หลายเติบ มีแต่ปลาเข็งกับได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่เองเด้
มันใหญ่อยู่
ก็บ่ค่อยใหญ่ ก็มีตัวใหญ่ แต่ว่าก็บ่ค่อยใหญ่ดอก ตัวส่ำเก่าก็มี
คือบ่เห็นปลาดุก
เฮาบ่ค่อยได้เกือได้เลี้ยงมันเนาะ
ได้ปล่อย
ปล่อยไว้ในแท็งน้ำนั่น
คือว่ามาปิ้ง
นั่นนี่
ทำสื่อแขนมาปล่อยในแท็งน้ำ
แท็งน้ำนะ
นั่นแหละท่านผู้ชม เดี๋ยวมาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง กินข้าวแล้ว คุณยายกินข้าวแล้ว แล้วก็สิไปกินอาหารว่างแล้วเด้บัดนี้ เคี่ยวหมาก แล้วเคี่ยวหมากแล้วพุ้นแล้วจังสิเข้านอนเนาะ
บ่กะไม่จุหัวเนาะ ก็กะแล้ว
ไปเรื่อยๆ